เงินเดือนประมาณ 11,500 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปี ตอนอายุครบ 55 รับบำนาญสูตรใหม่ประมาณกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ ฐานเงินสมทบเนี่ยนะ ผมสมมุติตัวเลขขึ้นมานะ 11,500 บาท คิดว่าเอาแบบ 10,000 ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงถามว่า คนเรามันเงินเดือนเท่าเดิมนะครับ เป็นระยะเวลา 20 ปีไหม ไม่ใช่นะครับ แต่อันนี้ เรายกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เพื่อให้เห็นภาพแล้วเดี๋ยวมีการปรับตัวเลขในตัวอย่างกันนะครับ ต้องทราบก่อนว่าบำนาญสูตรใหม่สูตรแคร์จะ คาดว่าจะมีการใช้นะครับในเริ่มในปี 69 นะครับ หรือปีหน้านะมกราคม69 อีกเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง อีกเดือนนิดๆนะ ไม่ใช่เดือนกว่าๆนี่ก็ 28 ละ อีกเดือนนิดๆนะครับ เพราะนั้นได้ใช้กันแน่นอนนะครับ ข้อดีของสูตรแคร์เป็นไงนั้น เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกัน โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก 3 ตัวนะครับ ในการคำนวณนี่ เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ 1. อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ 20% นะครับ และบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับ ที่เกินมา 180 เดือนเนี่ยนะ เกินมากี่เดือนให้คูณ 0.125% จากเดิมนะครับ จะได้ 1.5% ก็ต่อเมื่อต้องครบ 12 เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับ จะคิดเศษเดือนด้วยนะครับ ก็คือเอาเดือนคูณ 0.125 เลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง 0.125 ก็มาจาก 1.5% ของ 12 เดือนนั่นแหละ นะครับ เอามาหารเฉลี่ยเป็น 0.125 นะครับ มันตัวเลขเดิม ตัวเลขเดียวกัน แค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับ บวกกัน นี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัวที่ 2 จะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ อันนี้มีโปรแกรมให้ นะ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับ 2 คือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย 3 ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆ คือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะ หารเลยนะ 5,500 หาร 5,000 เท่ากับ 1.1 point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว มาคำนวณกันเถอะนะครับ มาคำนวณบำนาญสูตรแคร์นะครับ ผมก็ใส่ตัวเลขเลย 11,500 บาทนะครับ 20 ปีเต็ม นะกดคำนวณปั๊บนี่บำนาญสูตรใหม่ได้ 4,125 บาท สูตรเก่าได้ 3,163 บาท ถามว่าทำไมสูตรเก่ามันถึงได้น้อยกว่าสูตรใหม่ เพราะว่าสูตรเก่ายึดแค่ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เพราะนั้นถ้าฐานเงินสมทบคูณ 11,500 บาทนะครับ ฐานเนี่ยมันจะอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ไปไหน แต่ในขณะที่ สูตรแคร์นะครับ มันมีในส่วนของ Pension Point นะครับ หรือการปรับค่านะครับ การปรับค่าเฉลี่ยนะ ให้มันเป็นปัจจุบันนะครับ Pension Point นะ เพราะนั้นมันจะเทียบเคียงเนี่ยแต่ละปีเนี่ยนะครับว่าค่าเฉลี่ยมาตรา 33 กับตัวฐานเงินสมทบของคุณเนี่ยมันเท่าไหร่ ถ้ามากกว่านะมันจะเอาไปหารกันนะครับ ก็ได้เป็น point นะ pension point แล้วก็เอา pension point มาเฉลี่ย นะครับ แล้วก็เอาเป็นตัวในการคูณ นะเพื่อให้ได้รับบำนาญนั่นเอง เพราะนั้นเวลาเฉลี่ยปุ๊บให้มันเป็น index หรือค่าปัจจุบันเนี่ยฐานเงินสมทบรวมทั้งหมดมันจะสูงสุด 15,000 ทันทีเลยนะครับ มันทำให้บำนาญของคุณได้มากขึ้นนั่นเองนะได้ถึง 4,125 บาทนะครับ เทียบกับสูตรเก่า แต่แน่นอนล่ะ ว่า pension point เนี่ยถ้าฐานเงินสมทบช่วงแรกๆคุณไม่ได้เท่านี้ น้อยกว่านี้หรือน้อยกว่าตัว ค่าจ้างเฉลี่ยเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเป็นผลทำให้ pension point เฉลี่ยน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันผมยกตัวอย่างให้ดูนะ คือยกตัวอย่างงั้นต้องยกให้ครอบคลุมจะบอกข้อดีอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันก็ เวอร์เวอร์ไปอ่ะสมมตินะครับ ผมเริ่ม 5,000 5,500 6,000 6,500 6,500 7,000 7,500 8,000 8,500 9,000 9,500นะ10,000 10,500นี่10,000นี่ผมยกตัวอย่างปุ๊บกดคำนวณปั๊บนี่เห็นไหม ค่าเฉลี่ยฐานเงินสมทบมันก็จะน้อยลง แล้วก็ตัวเงินบำนาญนะครับ ของสูตรใหม่ก็จะน้อยลงจากของเดิมที่คำนวณไว้เมื่อกี้แต่นะยังคงมากกว่า เพราะด้วย pension point มันทำให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันมากกว่าถ้าเทียบกันนะแต่มันก็มากกว่าถ้าเทียบกันไม่ได้มากนักนะครับ เพราะนั้นพวกนี้มันขึ้นอยู่กับ ฐานของคุณด้วยนะ มันไม่ได้หมายความว่า คุณจะได้เท่านี้เท่านั้นกันทั้งหมดนะ เพราะนั้นเวลายกตัวอย่างเนี่ยผมก็อยากจะพูดให้ครอบคลุมไปด้วย จะได้เข้าใจนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว